สวัสดีครับ ผมต้นจาก bbgunzone ครับ ช่วงนี้เรายังอยู่กับ KWC นะครับ ปืนอัดลมสปริงชักยิงทีละนัด ครั้งนี้เราหยิบโมเดล M เก้าสิบสอง ขึ้นมาให้ชมกันครับ เชื่อไหมว่าน้องหน้าตาดีแบบนี้ค่าตัวไม่ถึงหนึ่งเท่า วัสดุน้องทั้งหมดผลิตจากพลาสติกเกรดดีนะครับ จากไต้หวัน สะพานไกก็ขยับได้เหมือนของแพงๆเลยนะ สำหรับตัวนี้มีความเร็วอยู่ประมาณ สองร้อย ฟุต ลูกกระสุนที่ใช้ทดสอบเป็น Rampage ครับ ใช้ speed loader เลยจะง่ายกว่า แมกกาซีนจุได้ สิบสอง นัด ที่ตัวน้องเขามี safe ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ เราจะมาทดสอบกับเป้าขนาด สามคูณสี่ เซน หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถตามได้ที่บ้านเขียวครับ ขอบคุณครับ bbgunzone